ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ คุณพ่อกำกาสิพาพี่พาน้องไปเบิงเส้นทางที่หวาดเสียวที่สุดนะคะ เอาฝนตกติ
บ่ ฝนนี่สิมาตกแดดปานนี้
จังแล้วมีเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่อยากจับภาพให้ผู้ชมทั้งหลายเบิ่งนำได้ให้ผู้ใดมันสิงอ <laughs> เหลียวเห็นเส้นทางกัน
<laughs> ให้เขาโค้งปิ้งงูติ
เออ
กลับไปกลับมา อันนี้ปิ้งหยังบ่นี่มัน
โอ้ มันโค้งแบบงอยาวๆซะ
ภูเขามันสลับซับซ้อนมันแล่นนำไหล่เขาวนไปวนมาอยู่พอปานนี้
โค้งทบเสียก
คือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งอ่ะที่มันงอคักอ่ะแล่นวนอยู่แต่หม้องเก่าเหลียวเห็นอยู่เนาะ
ซำพ่อมันบ่ไปไสมาไสนั่นล่ะ
จริงๆมันบ่ไกลเด้
มันโค้งอยู่นำแม่น้ำนี่
คันตัดตรงน่ะมันบ่ไกลแต่อันนี้
เนี่ย
มันตัดตรงบ่ได้มันต้อง
ในหลุมนี่มันเป็นแม่น้ำเดะนี่
ข้ามเขาลูกนั่นข้ามเขาลูกนี่แล่นนำไหล่เขาไป
นั่นข้างล่าง มันเป็นแม่น้ำโอ้ย
เนาะ
มันจะใหญ่หลายเที่ยเหรอ
โหด เพื่อเป็นเส้นทางที่โหดเส้นหนึ่งนะพี่น้อง เส้นนี้
ไม่
ผมกะไปฮอด5 โมงนะครับ5 โมง เรื่องว่าได้บ่
ว่าคุ้ยหมดแล้วล่ะ <laughs> งงเงงงเงอยู่
เดี๋ยวเห็นอยู่ในข้างหน้าเฮานี่แต่ต้องแล่นอ้อมจ้ะ
เบาๆเบาๆทางโค้งเบาๆแน่ พ่นน้ำยังไหล
ตรงนี้มันเป็นนั่นจนเขาได้เทปูนไว้ ดินสไลด์อันนี้ตักออก
โอ้ย ค่ะต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะคะ
ทางหฤโหดพี่น้อง
หลับบ่ได้เลยล่ะห้ามหลับห้ามตั้งสติให้มั่นนะคะตาตี่มองกล้องไว้ซุยามเด้อหม้องนี้
ไป 100 กิโลเนาะ
ค่ะ ต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ
แล่นกลับขึ้นมาทางเก่าเนาะ
ทางมันชันแรงจนเป็นตาย้าน
<laughs> แล่นเลาะไหล่เขา ผมก็มาได้70กิโลพี่น้อง
ชันแล้วโค้งหน้าโค้งหลังอีกบ่รู้ว่าสิมีรถโผล่มายามใดนะคะ
70กิโลจาก แม่สอด
ตอนนั้นนี่เจ้ามาปลูกเอาบ่
เฮาอยู่ แม่สอดบ่าย 2เลยเนาะ
จักบ่ได้เบิ่ง
บ่าย 2บ่าย 2บ่ายโมงครึ่งนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวนี้เกือบบ่าย 3ชั่วโมงกว่าแล้วนี่70กิโล
อ้ายมาหาเฮ็ดหยัง มาหัวมาสวนบ่น่ะรถคันนั้น ทางเข้าไป
มีทางไปเสย
อิหยังรถ ธ.ก.ส. มาหยังน้อรถ ธ.ก.ส.
ไปประชุมมื้ออื่นเด้
ออกเดินทางแล้วล่ะว่าติ
ออกเดินทางไปก่อนมาซั่นไปบ่ทันเด้ วันอาทิตย์ต้องเดินทางไปนอนอยู่แม่สอดแล้ว แม่สอดนี่ ไปประชุมจังหวัดตากโอ้
หนูน่ะเห็นแต่ท่านผู้ชมบ่เห็น
พู้นน่ะไต่ค่อยขึ้นเทิง สูงๆพู้นเห็นบ่ ไล่เขา อ๋อ อยู่สิว่าขึ้นบ่ได้เด้อรถคันนั้น ชันหลาย
มันบรรทุกอิหยังวะ
บอกให้เราแซงเอาแซงให้ก็ได้เอ้า
คือ
เอา
บ่ฟ้าวเนาะ <coughs> ไปบ่ไหวแล้วซันกะด้อกะเดี้ยแท้มันมีรถจี้ดากเขาก็หลบเท่านั้นตั่ว
นี่แหละนำ หน้าเราว่าเป็นบัก หลายสิบกิโลเนาะ ไปบ่ไหวแล้ว เบิ่งเอาโลดพี่น้องชันบ่ชัน เบิ่งเอาแต่ดากกิ้งๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยบ่อยากพาก
เอารถคันนั้นเอาหยังน่ะ
หึ
หินรึหยัง หินกับปูน
หินกับปูนกับทราย
โอ้ บรรทุกของหนักตั่วนี้ยังแล่นได้รวดๆอยู่นะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อเด้นั่นน่ะ
แล่นได้รวดๆอยู่นะเก่งอยู่เดะ
เคลื่อนสี่ล้อ เสริมแหนบพู้นบ่
อ๋อ Isuzu
ปาน ลูกแคนต้นบ่เห็นติ
Isuzu Isuzu แม่มซาดินเราก็เฮ็ดออกตั่วนี้ยังเปียกเปียกอยู่
แซงได้ บ่ได้
อ๋อ
1,219 โค้งว่าซั่นว่า
โค้ง โค้งอันตราย โอ้ย
100 กว่าโลนี่ ไปแม่ฮ่องสอนนี่ว่า 200 กว่าโลเด้ มันจั่งได้ 1,800 โค้งบ่
<laughs> 2,000 กว่าโค้งแล้วล่ะ
อันนี้พันกว่า
เออ
เบิ่งเอาโลด
ยามมาก็เป็นตาย้าน
โค้งบ่เท่าใดเด้ ว่าแต่บ่ขึ้นบ่ลง
แต่ลงค่อย ยามมามันแต่ลงตัวนี้
ลงขึ้นนึกนำกันนี่ละ ทั้งลงทั้งขึ้นนี่ละ จักฮอดไสเป็นฮอดไสเด้ เขาบ่เขียนป้ายบอกว่าหม้องใดเป็นหม้องใดเด้ เส้นทาง
หม้องนี้คือสิกว้างๆ ถนนคือสิกว้างๆเนาะหม้องนี้เนาะ
โอ้ย ผู้ใดมาเป็นครูเป็นนายอำเภอเป็นหยังกะอย่าสิย้ายเขา เป็นตำรวจเป็นหยังกะอย่าสิมาย้ายเขาหนีดู๋เด้อ แบบนี้บ่ไหว ลำบาก อยู่ก็อยู่โลด คือจั่งใด
เอ้ย ผู้มาอยู่ก็อยากหนีหั้นล่ะ
คนพื้นที่มาอยู่นั่นล่ะ เอา
ผู้มาอยู่ก็อยากหนีหั้นล่ะบ่แม่น
ตั้งหลักปักฐานอยู่พี้โลด
คนในพื้นที่ เขาก็อยากหนีหั้นแหล้ว เขามาอยู่จั่งซี้
นั่นล่ะ นอกทางสามทาง ทางอากาศก็ได้ เผลอๆ ฮอดทางน้ำ บางอำเภอ แต่เตอร์
นี่กล้วยติ กล้วยนี่
โอ้ กล้วยแหม ใส่ไปหลายแท้ เอาเว้ย
จั่งบ่ได้มาดู
บ่ต่ำกว่า 2 ตันเด้ว่าหั่น ใส่ไป
จั่งบ่ได้มาดู มันมายาก ทางมายาก บ่ได้มาดู แต่ว่าป๊าด น้ำหนักเกิน เป็นตาขับยากเนาะ
กล้วยบ่ถืกซ้ำน้ำเด้อ ซื้อหวีละ 2 บาท 3 บาทย้อนบ่ หวีละบาทนั่นติ ไกลปานนี้ มายากปานนี้
จอดอยู่ตรงกันนะ ว้าว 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 งัวไปงัวมาคือเก่า อึ๊บ โอ้ย นี่จ้ะ อุ๊ย
สุดเลยเนี่ย
ฝนตกหั่นบ่ อึบ สู้จะได้น้ำคน
นับว่าแต่โค้งใหญ่จั่งซี้ติ
ห่วยแม่นดอกคันเป็นโค้งก็ต้องนับเอาหมดนั่นล่ะ ฮอดหั้น
1,200
เออฮอดหั้นล่ะภูพิชิตนั่นเด้มาฮอดหั้น
เออ ถ่ายนั่งถ่ายรูปเอาเสยนั่น
โอ๊ย <laughs> ดินสวยอ๋อมีน้ำ
ห้องน้ำห้องในเขาเฮ็ดไว้ คนพัก ดี
ที่อึ้งไปบ่แม่นหยังนะคะ ย้านค่ะ เสียว <laughs> ย้านแรงทางมันแบบ โอ๊ย ทางเป็นตาย้านแรง
สั้นทีรี
เบิ่งเอาเบิ่งแหน่ อุ้ย เทิงชันเทิงงอ เกร็งบักขนาดเลยนะคะ ตอนนี้เกร็ง ย้านคักเบิ่งดู บ่รู้ว่าสิมีรถโผล่มาบ่ทางก็แคบๆซะ กดดันมากๆมายเลย มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งจับกล้องนะคะ มือหนึ่งนี่นบข้างเดียวภาวนา ภาวนาตลอดเลย ที่เงียบไปนี่คือเงียบภาวนานะคะ ย้านแรง เคยเที่ยวทางแบบจั่งซี้ ไกลขนาดนี้
บืนเป็นถนนพังเนาะ
โอ๊ย เมื่อยทุกคนฉันเมื่อย ฉันย้าน โอ๊ยระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดา ย้านแรง
โอ้ <coughs> ขึ้นอีกแล้ว พูดน่ะ ผู้คงสูงพันพัน
หนูย้าน ภาวนาอย่างเดียวหนูบ่เว้าแล้ว
ชัดคักเด้อผมเนี่ย ถนนหายเลยแบบ
อืม
บ่มีหลักทางโค้งให้
แม่นพุ่นเอาคือเป็นทางแบบนั้น ทางดินติ ค่อยๆฮะ โอ
เกี่ยวกัน
้ คนละเส้นทางกัน ตกใจหมด เบาๆแหน่ล่ะ
22 กิโล
ตกใจหมด ว่ามันสิเส้นทาง แบบนั้น
22 กิโลชั่วโมงหนึ่งเหลือเฟือละ 5 โมงเนาะ แล่นได้อยู่เนี่ย
เบาๆเบาๆเบาๆ รถโดยสารตัว โอ้โอ้นั่น สิถามหารถคันที่แล่นนำก้น อืม อึบโอ้ย โอ้ย
ลงพอแล้ว เนี่ยวนอยู่นี่ป่าเขานี่เด้หม้องเก่ามาเลาะหม้องเก่านี่ บ่ไกลเด้ออุ้มผาง จริงแล้ว
อ้าวน้ำตินี่
ฮะ
น้ำ
เออ
มาจั่งใดน้ำ
ซึมมาจากถนนแล้ว
ซึมมาจากน้ำตกนั่นติ ฮอดแล้วบ่รถสองคันน้องอันนี้ รถส่งของนั่นแหม
โอ้มันก็งอโพด
อีหลีล่ะ หนูเมื่อยแล้วล่ะ
โอ้ย มันแม่นอยู่ที่1,200กว่าโค้งมันบ่แม่นเด้อ
3,000พุ่นติ
มันบ่ต่ำบ่น่าสิต่ำกว่า3,000โอ้ไปฮอดหม้องมันนั่นบ่ได้แท้หม้องเขาถ่ายรูปน่ะ
อ๋อฮอดหม้องหั้น
1,200 เออแต่ว่ามาฮอดพี่เนี่ยบ่รู้เท่าใดนะ
เขาบ่ได้มานับต่อ นี่เสาไฟไหม
เนี่ยมันแม่นบ่ได้โค้งนี่แหม มีรุ่นเสียวแนวมากดตัวเลขปั๊บปั๊บฮอดโค้งปั๊บโค้งปั๊บโค้งปั๊บ
โอ้ยเนาะ
มีแนวนับอยู่กดตัวเลขนับอยู่999
อุ้มผาง40
ทางดีแล้วล่ะ
อยู่ไส
นี่แหละมันดีขึ้นแล้วเก่าแล้ว
อยู่ไส <laughs> อย่าตั๋วหนูสาดว่าเจ้าของก็บ่เคยมา
เอ้าเบิ่งตามสภาพมันดีขึ้นกว่าเก่านะทางนะ
<laughs> อ๋อ อ๋อพู้นน่ะ มัน โอ้ย
ถึงมันสิงอมันก็ดีนะ
ออกร้อนท้องหมดแล้วล่ะ